สวัสดีค่ะเพื่อนๆและตอนนี้ที่พามาวิ่งที่สมุยค่ะ และตอนนี้นะคะทิพย์ก็เดินทางมาถึงสมุยเรียบร้อยแล้วค่ะ รอบนี้นะคะเราจะมาวิ่งงานบางกอกแอร์เวย์สมุยฮาล์ฟมาราธอนกันค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสนามบินที่สมุยคือสวยมากๆเลยอะคือมันชิลมากเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินไป gate นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นแบบ outdoor หมดเลยร้านกาแฟนะคะ คือชิลมากเลยดูดิเขาบอกว่าสมุยนะคะ เป็นหนึ่งในสนามบินที่สวยที่สุดในทวีปเอเชียเลยนะ โอ้น่ารักอะเก๋มากเลยอะไม่เหมือนสนามบินเลยอะเหมือนถนนคนเดินเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะที่ก็เดินทางมาถึงสมุยเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาสมุยนะคะ ไม่เคยมาเกาะสมุยมาก่อนเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความประทับใจแรกเริ่มตั้งแต่เห็นสนามบินแล้วนะคะ สนามบินที่สมุยคือน่ารักมาก คือแบบมันเป็นเหมือนแบบว่า outdoor แล้วก็เล็กๆนะคะ รอบนี้นะคะทิพย์ก็มาวิ่งงานฮาล์ฟมาราธอนที่เกาะสมุยค่ะ เริ่มจากเราลองขอวันหยุดดูนะคะ แล้วก็บังเอิญได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยลองซื้อตั๋วแล้วก็ลองจองโรงแรมนะคะ เรียกได้ว่าค่าสมัครวิ่งก็คือถูกเหมือนกันนะ แบบไม่กี่ร้อยนะคะ แบบประมาณ 800-900 บาทเองนะคะ แล้วก็โรงแรมรอบนี้ที่ก็คือจองนะคะ800 บาทเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับจุดสตาร์ทเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลตรงนี้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปรับ bib กันก่อนนะคะ รอบนี้ 21 กิโลที่ เกาะสมุยเนี่ยที่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเพราะสนามนี้ไม่เคยมาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าพรุ่งนี้นะจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ และตอนนี้นะคะทิพย์ก็เดินมาถึงสวนสาธารณะพรุเฉวงแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆศาลานะคะ เล็กๆ แล้วก็ให้เรามารับ bib ตรงนี้นะคะ ด้านในก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความสะดวกเรานะคะ แล้วก็เราก็ไปรับ bib ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรายชื่อนักวิ่งนะคะที่มาร่วมสมัครวิ่ง 21 กิโลค่ะเดี๋ยวเราลองมาหาชื่อทิปดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนนะ KI อยู่ไหนวะ โอเคนี่นะคะ 1139 กิษกาตนะลุงรังสีนะคะ ค่ะตอนนี้ก็รับบิบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคนน้อยมากเลยนะคะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าคนสมัครมาประมาณ1,000 กว่าคนนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยที่มาจริงๆน่าจะประมาณ400กว่าคนเองนะคะก็เรามาดูว่าพรุ่งนี้จะหนาแน่นไหมนะแต่เท่าที่บิ๊บดูก็คือ ดูโล่งๆนิดนึงนะแต่ว่าบางทีอาจจะมารับไปแล้วก็ได้นะคะแล้วก็จุดรับบิบตรงนี้เหมือนเดิมค่ะจุดรับบิบจุดสตาร์ทจุดเส้นชัยจุดเดียวกันหมดเลยนะคะก็ที่ใกล้มากเดินมาจากโรงแรมประมาณ8 นาทีเองนะคะ ค่ะแล้วก็หลังจากที่เมื่อกี้เรารับบีบเรียบร้อยแล้วนะคะที่ก็แวะมาเจอเพื่อนนะคะเพื่อนก็พาไปทานข้าวแล้วก็ไปกินกาแฟนะคะตอนนี้เพื่อนก็พามาตรงนี้ค่ะมันเป็นเหมือนชายหาดนะคะก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆในเกาะสมุยนะคะเพื่อนๆก็เมื่อกี้เมื่อตอนกลางวันก็มีฝนตกนิดหน่อยนะคะทำให้แดดไม่ค่อยร้อนนะคะแต่ว่าตกแป๊บเดียวก็คือแดดก็กลับมาอีกแล้วนะคะตรงนี้ก็เลยอาจจะครึ้มๆนิดนึงตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วค่ะ เพื่อนๆคะไม่รู้ส่วนตัวที่คิดไปเองหรือเปล่านะว่าแบบตรงนี้ที่สมุยอะคือลมมันจะเย็นๆแต่ว่าลมมันจะไม่ใช่ลมแบบเหนียวตัวมันเป็นลมแบบเบาๆเย็นๆนะคะแล้วก็น้ำมันใสมากเลยนะคะแล้วก็น้ำมันแบบไม่ได้คลื่นแรงซัดโค้ขนาดนั้นนะคะแล้วก็ทรายตรงนี้คือละเอียดมากขาวพอสมควรใช้ได้นะคะแล้วก็เรียกว่ามันสงบสงบแบบเป็นทะเลแบบชิลๆนะคะตรงนี้ค่ะแต่ผมยุ่งเหมือนเดิมเลยอะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตี 4:15แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่จุดสตาร์ทนะคะ รอบนี้ที่สมุยนะคะฮาล์ฟมาราธอนเราจะสตาร์ทกันที่สวนสาธารณะพรุเฉวงค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ มีเวลาประมาณ 10 นาทีเนาะเพราะเขาจะปล่อยตัวประมาณ 4:30นะคะ ก็เดี๋ยวจากโรงแรมเดินไปประมาณ 5 นาทีค่ะ คิดว่าทริปน่าจะถึงจุดสตาร์ทประมาณ 4:20นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็หาอะไรกินเบาๆเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ยืดเส้น warm up นิดนึงนะคะ แล้วก็จะลองดูวันนี้รอบนี้สมุยฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโลจะจบที่กี่โลนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตกนิดหน่อยค่ะ แบบปรอยๆนะ แล้วก็อากาศเย็นๆแบบชื้นๆมากๆเลยค่ะ โอ้ยไม่รู้จะทันไหมเนี่ยเหลืออีกประมาณ 5 นาที 10 นาทีต้องรีบไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่จุดสตาร์ทเลยนะคะ
ที่ได้สุขภาพแล้วก็ได้ความสุขนะฮะเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบเลย
ตอนนี้นะคะถึงจุดสตาร์ทแล้วค่ะ 4:49 นะคะ เดี๋ยวขอตัวไป
หลักแล้ว
กินอันนี้ให้หมดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไป warm up แป๊บนึงค่ะ
Bangkok Airways Boutique Series
นะฮะซีรีส์ 2024 นะฮะ
ใช่ค่ะ We have วิ่งของเราในวันนี้
และเมื่อวิ่งนะครับเข้าจุด finish แล้วนะครับจุด Finisher Village นะลุกนะ
ค่ะเพื่อนแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่ในจุดปล่อยตัวนะคะ จุดสตาร์ทของงานสมุยฮาล์ฟมาราธอนนะคะ 21 กิโล แต่เท่าที่ดูเมื่อกี้นะเพื่อนลองดูข้างหลังข้างบนดูดิ คนมันดูน้อยๆอ่ะ ไม่น่าถึง 200 คนตรงนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราลองวิ่งนะคะ 21 กิโลเขาจะปล่อยตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่จุดเส้นชัยค่ะ
ปล่อยแล้วกับระยะ 21 กิโลนะครับ เพราะตอนนี้เวลาเหลือประมาณ1 ชั่วโมงนะ
ตอนนี้นะคะ ปล่อยตัวออกมาทิปออกมาคนสุดท้ายพอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่มีใครจากข้างหลังแล้วดูดิ ตอนนี้นะคะ กิโลที่ 1.6 นิดหน่อยนะคะ ขึ้นเนินชันมาก แต่มันมืดมากเลยค่ะ มองไม่เห็นเลยอะ วิ่งตามคนข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ มืดมากเนินแบบชันแบบ 89 องศาเลยอะ เข้าโลที่2เป๊ะเลยอ่ะก็คือตีโค้งขึ้นเนินอีกแล้วว่า โอ้ยอันนี้ก็คือ โค้งแบบชันอีกแล้วนะคะที่จบ2โลตอนนี้นะที่13นาทีค่ะ อ๋อทุกๆ2กิโลนะคะงานสมุยฮาล์ฟมาราธอนก็จะมีจุดรับน้ำแบบนี้ค่ะ ทำไมอันนี้ กิโลแรกๆนะคะอันนี้2โลครึ่งก็คืออีกแล้วอ่ะ ขึ้นเนินอีกแล้วอ่ะอันนี้ไม่รู้เลยนะคะว่า งาน Bangkok airways จะแบบว่า เนินเยอะขนาดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะจบ3กิโลแล้วค่ะ3กิโลนี่คืออยู่ในป่าเลยนะคะ3กิโลประมาณ19นาทีค่ะ โล3นะคะกำลังลงเนินค่ะ ตรงนี้นะคะโล3กว่าจะเข้าโล4คือแบบ มืดมากแล้วก็ลงแบบว่า ลงเนินยากมากเลยนะคะแบบถลายลงไปเลยชันมากเลยอะ แต่มันมองไม่เห็นเลยเพราะมันมืดนะคะ อันนี้หลังเลยโลที่4มานะคะก็คือขึ้นอีกแล้วค่ะอันนี้คือเดินแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว ขึ้นเนินทั้งวันเลยค่ะ ตลอด4โลแรกคืออย่างนี้ตลอดเลยอะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงตลอดเลยค่ะ มืดมากค่ะจริงๆวิ่งแบบนี้คือกลัวผีนะเอาจริง นี่นะคะประมาณโลที่7นะคะคือโอเคมากๆเลยค่ะเพราะว่าเป็นพื้นถนนปกตินะคะแสงไฟก็คือปกติค่ะถ้าเป็นอย่างนี้ยาวๆไปโอเคนะแต่ถ้าหลังจากนี้มีเนินเดี๋ยวคือไม่ไหวแล้วนะคะ ตรงนี้สูตรเดิมนะคะโลที่10แล้วก็แวะเติมเซเว่นก่อนนะคะ ครึ่งทางแล้วนะเพื่อนๆอากาศดีมากลมเย็นสบายมากนะคะเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งให้จบก่อนที่แดดจะมานะคะคิดไว้ว่าประมาณน่าจะประมาณ 6:40 อะไรแบบนี้เราต้องให้จบให้ได้แล้วนะ ตรงนี้นะคะหลังจากที่แวะเติมเจลที่โลที่10กับดื่มน้ำใช่ไหมคะ หลังจากโลที่10มานิดหน่อยคือแบบว่าทางไม่ค่อยดีนะคะจะเป็นทางแบบว่า ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็แบบมืดอีกนิดนึงนะคะต้องระวังดีๆเลย ตอนนี้นะคะที่ก็จบ10โลแล้วนะคะ10โลนิดหน่อยจบไปที่68นาทีค่ะครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังโอเคมากเพราะเป็นพื้นราบๆวิ่งยาวๆได้อยู่ค่ะตอนนี้นะคะที่เพิ่งจบ11โลไปนะคะเวลาประมาณ ชั่วโมงกว่านิดหน่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:45 แล้วค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วว่าดูดิ เนี่ยแล้วก็คือครึมมากเลยนะคะเริ่มตกมาเปาะแปะเปาะแปะแล้วค่ะ โลที่ 11 นะคะ ตอนนี้ประมาณ 5:47 นะคะ ก็จะได้วิวทะเลสมุยแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ โลที่ 11 ก็คือกลับมาอีกแล้วนะคะ ขึ้นเนินลงเนินค่ะ ทั้งวันเลยขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงนะสมุยอะตรงนี้นะคะจะเป็นจุดรับน้ำกิโลเมตรที่ 12 ค่ะ ตรงนี้นะคะ กิโลที่ 12 ก็จะเริ่มมีขนมนะคะ ขนมกอกแกะๆแล้วก็ขนมไทยนะคะ กล้วย พิซซ่าโดนัทแตงโมกล้วยโอเยอะ จัดเต็มมาก
มีรสช่องมีเฉาก๊วยด้วยนะครับของหวาน
แล้วช่องเฉาก๊วยก็มีนะคะ ตรงนี้คือบุฟเฟ่เลยอ่ะ
ถ้าเป็นเบาหวาน
ดูดิ กิโลเมตรที่ 12 คือดีมากเลยเพื่อนๆ คือแบบว่ามีขนมไทยขนมต่างๆทุกอย่างนะคะ โดนัทพิซซ่า แตงโมกล้วย เจลโค้กเฉาก๊วยลอดช่อง ตรงนี้คือแบบว่า มินิบุฟเฟ่อะ คือกิโลที่ 12 คือดีมากเลยค่ะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ เหมือนแบบบุฟเฟ่เลยตรงเนี้ย คือทำเวลาคือเลิกทำไปเลยแวะกินก่อนดีกว่า
เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
คือแบบกินจริงจังอะเอาจนอิ่มอะ
ขนมหวาน
ดีมาก เมื่อกี้นะคะรักมากเลยค่ะ กิโลเมตรที่ 12 นะคะ จุดรับน้ำนะ ขนมเยอะมาก ขนมไทย ขนมเค้ก พิซซ่าโดนัทเฉาก๊วยลอดช่องนะคะ กล้วยแตงโม กล้วยหวานหวาน กล้วยฉาบๆอะไรไม่รู้นะคะ คือของกินคือเยอะมาก ยืนกินกันแบบจริงๆจังๆกินจนอิ่มเลยอะ ตรงนี้กิโลเมตรที่ 12 นะคะ ทะเลสมุยยามเช้า 6 โมงเช้าค่ะ ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้อากาศก็คือแบบเย็นๆชื้นๆเหมือนเดิมอะกลิ่นป่าๆเขียวๆดินๆนะคะดีดีอะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเข้าโลที่ 14 นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ขึ้นเนินอีกแล้วว่าแต่เป็นเนินถนนนะคะ ไม่ชันมาก ทุกคนดูดิตอนนี้นะคะกำลังจะจบโลที่ 15 นะคะ โลที่ 15 คือโหดมากดูดิ ขึ้นเนินบนถนนไปถึงนู่นเลยอะ โอ้ย คืออันนี้ไม่ไหวละเดินเลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งละเดินเลยยาวๆ คือ โลที่ 15 คือแบบถนนยาวเนินสูงนู่นก็คือ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่มีแรงเลยขนาดกิน พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ขนาดกินเมื่อกี้ขนมไปตั้งเยอะนะคะ ไม่ไหวเลยอ่ะทำไมทำแบบนี้อ่ะโอ้ไม่ไหวเลยอ่ะเกลียดมากอ่ะ เกลียดมาก บางทีนะคะ เจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของเส้นทางการวิ่งก็ได้อ่ะ โอ้ย อันนี้คือแบบเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยอ่ะ ขึ้นแล้วก็ลงแล้วขึ้นแล้วก็ลงแบบ ชันด้วยอ่ะ ตอนนี้นะคะจบโลที่ 17 แล้วนะคะ โลที่ 17 จบไปประมาณที่1ชั่วโมง57นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะจบ2ชั่วโมงแล้วค่ะกำลังจะเข้าโลที่ 18 นะคะ ตอนนี้คือเหมือนเดิมค่ะฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะคะ อันนี้อีกแล้วนะคะกิโลที่ 18 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บุฟเฟ่ต์อีกแล้วนะคะ เจ้าเดิมค่ะพิซซ่าโดนัท ขนมไทยนะคะ กล้วยนะคะเฉาก๊วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าโลที่ 19 นะคะ ก็ ไม่ต้องโทษอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือ ไม่น่าทันเวลาที่ตั้งใจไว้นะคะ เพราะว่ามัวแต่แวะกินแล้วก็เนินเยอะมาก ตรงนี้โลที่ 19 นะคะ ก็คือสวยมากค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ เหมือนเดี๋ยวเข้ามาในแบบซอยเป็นรีสอร์ทนะคะ ตอนนี้นะคะทิพย์ก็จบ 20 กิโลไปแล้วนะคะ 20 กิโลตามนาฬิกาของทิพย์นะจบที่ 2 ชั่วโมง 15 นาทีค่ะ โลสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไป 6 นาทีแล้วกันนะคะ งานสมุยนะคะ จุดรับน้ำนี่คือถี่มากเลยนะ ทุกๆ 2 โลนะคะ กินน้ำจนแบบอิ่มอ่ะ อันนี้นะคะ อีก 500 เมตรจะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ โลที่ 21 ค่ะ อันนี้อีก 100 เมตรสุดท้ายนะคะ จะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ อีกแค่ประมาณ 50 เมตรตรงนั้นข้างหน้านะคะ โอ้ย ตอนนี้นะคะกำลังเข้าเส้นชัยแล้วค่ะประมาณ 15 ก้าวตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเจอที่หลังเส้นชัยนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเหรียญของงานสมุยฮาล์ฟมาราธอนนะคะเพื่อนๆข้อดีก็คือเหรียญจะมี2ด้านนะคะ ด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นการบอกว่านี่ 21 กิโลนะคะ จบแล้วค่ะ พอหลังจากเข้ามานะคะ ก็ตรงนี้จะดีมากเลยค่ะ จะมีอาหารให้กินด้วยนะคะ แล้วก็สามารถไปรับน้ำรับขนมได้เลยนะคะ ตามคูปองที่เขาแจกให้เลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน Bangkok airways สมุยฮาล์ฟมาราธอนนะคะทริปก็ทำเวลาไปมันจริงๆมัน 21 โลนิดหน่อยนะคะ เพราะมันก็เกินมาแต่จริงๆก็ประมาณ 2 ชั่วโมง 20 กว่านาทีเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากวิ่งเสร็จนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้นี่เลยค่ะคูปองนะคะสำหรับรับอาหารก็ได้นะคะรับขนมแล้วก็รับน้ำด้วยนะคะ คือเขาจะมีอาหารให้กินทุกคนตรงนี้ฟรีหมดเลยนะคะ แล้วก็หลังจากเราวิ่งเสร็จนะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ก็คือเสื้อ finisher นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เสื้ออีกหนึ่งตัวนะคะ ว่าเราวิ่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเหรียญค่ะ วันนี้จะเป็นเหรียญแบบนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเหรียญตัวจริงไปให้ที่บ้านอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเหรียญตัวจริงหน้าตาเป็นยังไงกันค่ะสำหรับรอบนี้นะข้อดีของงาน Bangkok airways ที่สมุยนะคะคิดว่าอากาศดีมากคือวันนี้คือเหมือนกับมันออกตัวเร็วด้วยค่ะ ตี 4:30นะคะ แล้วก็ยังไม่มีแดด แล้วก็ฝนลงนิดหน่อยแต่เย็นๆก็คือโอเคนะคะ แต่ว่าเนินเยอะมากเลยนะคะ ช่วงประมาณ 1-5 กิโลแรกคือเนินแบบ แบบชันอะแบบขึ้นเขาไปเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ตั้งใจมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ทำข้อมูลมานะคะ ว่าตรงนี้จะมีเนินเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่ดีมากๆคือว่าจุดรับน้ำคือเยอะมากถี่มากคือทุกๆ2กิโลเลยนะคะ แล้วก็ประมาณกิโลที่ 12กิโลที่ 16มั้งคะจะมีขนมไทยให้นะคะ ซึ่งเรียกว่าจัดเต็มมากเลยนะคะ ขนมไทย กล้วยฉาบนะคะ แล้วก็มีพิซซ่าโดนัทแตงโมกล้วยนะคะ แบบเฉาก๊วยลอดช่องคือแบบยืนกินจนอิ่มอ่ะเมื่อกี้ก็เลยเรียกได้ว่านะคะ เหมือนเป็นการมา บุฟเฟ่อะมากินบุฟเฟ่มากกว่ามาวิ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่า ชอบงานนี้มากๆเลยค่ะ แต่อีกข้อหนึ่งก็คือตั๋วเครื่องบินแพงนิดนึงนะคะ ถ้าจะมาสมุยก็คือต้องจองล่วงหน้านานๆหน่อยค่ะ อันนี้นะคะผัดไทยชาวเกาะนะคะ เพื่อนที่บอกว่าผัดไทยร้านนี้อร่อยมากในสมุยนะคะ
นอกจากอาหารจะฟรีแล้วนะคะ งานวิ่ง Bangkok airways สมุยฮาล์ฟมาราธอนนี้ รูปถ่ายทั้งหมดในงาน ทุกคนไม่ต้องซื้อนะคะ รับกันฟรีๆไปเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าจบไปแล้วนะคะสำหรับรอบนี้ที่ half สมุยไม่ใช่ฮาล์ฟมาราธอนที่สมุยนะคะ ก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วรอบหน้านะคะ มาดูกันว่าจะพาไปวิ่งที่ไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ดูกันว่าผัดไทยชาวเกาะที่สมุยนะคะ จะอร่อยไหมนะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ทุกท่านคะ
กินให้ดูนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เพราะว่าเราจะมีการประกาศรางวัลต่อกับรางวัลของเอสกรุ๊ปนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะคือเส้นมันเหนียวนุ่มมากแล้วก็แบบว่า
ใครที่รู้ตัวว่าเราได้รางวัลเนี่ยรบกวนหันไปไหน
มันจะแบบกะทิกะทิอ่ะหวานหวานหอมๆนะคะ อร่อยอ่ะ
Jones, Alan, are you still here, Alan?